โกรู้จัก Calories Blah Blah ไหมฮะ
รู้จักสิผมอะคือแฟนคลับคุณเลย
โกใช่ไหมว่าในยุค Calories Blah Blah ไม่มีป๊อปปองกูลในนั้นเลย ทุกอย่างที่ออกมามันคือทีมงานทำมาทั้งหมด
เหรอ
ใช่ มันคือทีมงานต้องการให้เป็นแบบไหน ต้องการผมร้องเพลงแบบไหนต้องการสื่อสาร
อืม
message ไหนอะ
อืม
เป็นของทีมงานทั้งหมด เพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมคือโอเคมันมีเพลงดัง มีเพลงที่คนรู้จัก
อืม
ไม่รู้สึกว่าผมเป็นเจ้าของ Calories Blah Blah เลย
มีน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่บางทีมาบอกว่าเฮ้ยรู้จักป๊อปคาริเลียบาบาไหมไม่รู้จักนะ
ไม่แปลกไม่แปลกครับพี่ โกแต่ว่าในเด็กๆที่มาทำงานกับผมเนี่ย
อืม
บางทีอยู่กันไป2 เดือนเพิ่งรู้ว่าผมร้องเพลงอันนี้เพิ่งรู้ว่าผมเป็นอันเนี้ย
เออ เออ
เพราะว่าจริงๆ Calories Blah Blah มัน turn วัยอายุคนแล้ว ยิ่งมันผ่านมาประมาณ 15 ปี 10 ปีบวกๆเนี่ยกลุ่มคนอย่างน้องๆที่มากันเนี่ยตอนนั้นอาจจะเป็นแบบป .4 ป
เออ
.6 Calories Blah Blah มันประสบความสำเร็จถึงจุดที่เรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะคือประสบความสำเร็จมากๆแล้ว
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นผมคือผมไม่รู้สึกเป็นเจ้าของมันเลยอ่ะไม่รู้สึกแบบมัน belong ผมอ่ะ
อืม
เหมือนเป็นม้าพยศตัวหนึ่งที่แบบผมเดินผ่าน
ไม่สามารถ control มันได้
แล้วปลายทาง Calories Blah Blah คือมันกลายเป็น easy listening ไปเรื่อยๆร้องเพลงประกอบละครมีปีหนึ่งผมร้องเพลงประกอบละครเป็น10เรื่องจนแบบผมแบบไม่เอาแล้วผมไม่ร้องเพลงประกอบละครอีกแล้วผมขอเลยแล้วผมก็เลยมา setting ตัวเองเป็นป๊อปปองกูลหลังจากการเป็นป๊อปปองกูลอ่ะก็จะมีคนที่เป็นแฟนของ Calories Blah Blah เขาก็จะบอกว่าแบบป๊อปปองกูลแม่งไม่ชอบเลยมันไม่นุ่มเหมือน
ครับ
Calories Blah Blah เลยมันแปลกมันประหลาดมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในช่วงแรกก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
แต่ในวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใครที่รู้จักเพลงของป๊อปปองกูลแล้วอะเมื่อคุณฟังเพลงของสองจำพวกเนี้ย
อืม
คุณรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันเลยป๊อปปองกูลอะคือ belong ผมสุดๆเกิดมาจากทุกความรู้สึกของผมทุกบรรยากาศบรรทัดทุกของมันทุกอันอะแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำเองผมทำร่วมกับคนอื่นอะแต่ว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นมาจากผมปัญหาของ
อืม
Calories Blah Blah มันมีบางเพลงที่เรานั่งประชุมกันเรานั่งทำเพลงมาแล้วก็คิดว่าเพลงนี้มันต้องออกมาดังสุดท้ายไอ้เพลงเนี้ยไม่มีใครฟังไอ้เพลงนั้นที่เราตั้งใจว่ามันจะมีชื่อเสียงอะมันไม่ดังผมมารู้สึกกับตัวเองมากๆว่ากูขอโทษมึงนะพูดกับเพลงเนี้ยมึงนี่เป็นเพลงที่คนข้างนอกก็ไม่เอาคนข้างในก็ไม่รู้สึกกับมึงกูแม้กระทั่งเป็นคนที่ถ่ายทอดมึงออกมากูยังไม่รักมึงเลยหลังจากวันนั้นอะผมอะพยายามทำเพลงที่ตัวเองต้องรู้สึกและรักมันก่อนอย่างน้อยคนบนโลกนี้10 ล้านคนไม่มีใครฟังผมต้องรู้สึกอยากฟังมันก่อน